ว้ายหน้าจอแตก ทำอะไรอีกแล้วครับนาย หารับจ้างนายอีก ที่ฉันรับประกันว่า ฉันจะต้องโดนบริษัทจะส่งไปชาวบ้านมาเก็บ ช่วยฉันด้วย ฉันยังไม่อยากตาย ระมัดระวังตัวก่อนตอนนี้ไม่ปลอดภัย รู้สึกเสียวสันหลังวาบ มองซ้ายมองขวา มองซ้ายมองขวามองซ้ายมองขวา ไปเครื่องอื่นแล้วครับเครื่องที่ไม่ปลอดภัย ตามมาหลอกหลอนกันชัดๆอะ นี่ฝั่งนู้นมาฝั่งนี้มา อีหยังวะ ว่าไปว่ามาว่าไปว่ามา ไม่นานถอดรหัสเร็วก็ถอนไปเถอะ ฉันไม่อยากจะจุกอีกแล้ว จุกกี่ครั้งกี่หา กี่หนชื่อไปกี่ครั้งกี่หนก็ตาย หนไม่ใช่เหรอหนเฉย ลิ้นพันง่ายช่วงเนี้ย ตั้งแต่กลายเป็นนักพากย์ตอนนั้นกำลังจะสั่งซาลาเปาใช่ไหมไปเรียกว่าขนมปัง ลิ้นพันง่ายช่วงเนี้ย ฉันรู้สึกเสียวสันหลังแบบ ต้องไปบริษัทแต่ส่งเมียชาวบ้านนะมันทำให้รู้สึก แปลก แปลกมากด้วย เฮ้ยฉันอ่านนี้แล้วเสียงไม่ชัดรู้ ฉันรู้ดีแต่ไม่มีอันไหนที่สามารถให้ฉันได้รับนอกจากอันนี้ ชีวิตมันเศร้า โหมันใกล้ตูดจังเลยอ่ะ มันจุ๊บใกล้ตูดกันจังเลยอ่ะ โอ้โหเครื่องนี้คุยกับสาวเป็นชาติมั้งเนี่ยถึงจะเสร็จเนี่ย ไปกันต่อชีวิตคนเรามันต้องไปกันต่อ สถานการณ์ไม่ค่อย น่าไว้ใจแถวเนี้ย อุ๊ย หัวใจเต้นแรงแล้วสิ อยู่ข้างหลังใช่ไหมฉันรู้นะฉันรู้ฉันรู้ดี ฉันรู้ดี แหมก็จะจำผมไม่ได้เลยนะคะพี่แบ๊ก พนมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตาบอดขอโทษเธอมาปั่นอะไรตรงนี้ ตาบอดเธอไม่ควรปั่นตรงนี้ ตาบอดเธอไม่ควรปั่นตรงนี้ เธอไม่ควรปั่นตรงนี้ตาบอด เธอไม่ควรปั่นตรงนี้ ตาบอดนึงไม่ควรปั่นตรงนี้เลย เราขอโทษ เห็นไหมออกมาข้างนอกทีไรเป็นนี้ตลอดโควิดตั้งแต่เด็ก เราต้องชดใช้หนี้ให้นาง โถเอ้ย ไม่น่าทำเวรกรรมไว้เลย ทำไมพี่แจ๊คต้องจ้างดินในบริษัทนี้ กินเงิน ค่ะมาเดี๋ยวเราทวนต่อ มาบอด บอด บอดมันจะโดนลวงฉันจะต้องเตรียมมาข้างหลังให้ บอดลงมา บอดลงมาซะ บอดลงมา บอดจะเข้าไป เราไม่ยอม เราไม่ยอมเราไม่ยอม เราไม่ยอมอ่ะ เราไม่ยอมเราไม่ยอมอ่ะ ข้างในใช่ไหม ฉันว่าแล้วว่าเขาต้องเอาข้างใน ฉันว่าแล้ว ตอนนั้นจะมาทุกเธอเพราะว่า นี่ฉันไม่ต้องร้องแล้วมึงเนี่ย ปะ ชีวิตเราต้องไปกันต่อ เดี๋ยวไปนั่งฮิวกันแถวนู้นเนาะ เราใช้หมดก่อน ตอนนี้ hunter ยังอยู่แถวนี้ต้องมีไทยไว้ก่อน มันจะมาทางนี้ฉันต้องระมัดระวังตัว โอเค บอดอยู่ไหน เราฮิวให้ แล้วฉันไหวฉันจะช่วยคุณ ฉันจะช่วยคุณนี่อยู่นี่ มานี่มา นี่คือวิธีการช่วยเพื่อนที่สุดยอดที่สุดในสำโลก มาช่วยเราบ้างสิ ไป เปิดประตูให้ชาวบ้านเขา ทำให้เรามีประโยชน์เข้าไว้ ระหว่างที่ทหารรับจ้างอีกคนหนึ่งกำลังจุก มาทำตัวมีประโยชน์กันหน่อย มาเปิดเลยเปิดเลย จะเฝ้าให้เดี๋ยวคอยบล็อกหลังให้อยู่ เดี๋ยวเขาจะคอยบล็อกหลังให้เขาจะคอยเซฟตาบอด ไม่นะน้ำปรุงน้ำหอมร่ม หาน้ำตาลน่าจะช่วยได้นะ เย้ตาบอดตาทำได้ ตาทำได้ตาบอด อุ๊ยเพื่อน <laughs> สวัสดีจ้ะ ช่วยเขาหน่อย ทำว่าเป็นเพื่อนตกสารกันเข้าไว้ ถือว่าพวกเรามาเก็บแต้ม ดื่มนะ ช่วยนางดีไหมอ่ะ ทหารรับจ้างเราควรไหม ไปเลยดีกว่านะ กูไปก่อนละ เฮ้ย ออกเดี๋ยวนี้ แกออกเดี๋ยวนี้เลยนะ ทำไมไม่ออกแล้วพ่อหนุ่ม เขาใส่ปิงแดงระหว่างนั้น กดให้มะ ไม่ต้องอัพบิงอยู่ดี